เบรกแน่เบรกแน่อบตเบรกแน่
ทีมงานหยังปีนี่
เจ้าพ่อบ่อแปด
เจ้าพ่อบ่อแปด เปลี่ยนจากหอบสารแลนเป็นเจ้าพ่อบ่อแปด
พ่อบ่อน้ำมันเด้อ
ระดับเจ้าพ่อมาเองนี่บ่ต้องเสือบ เจ้าพ่อบ่อแปด เจ้าพ่อบ่อแปดกำลังขึ้นฐาน เจ้าพ่อบ่อแปด
มันจะได้หมูอยู่บ่ พอ 18 นั่นมันจะได้หมูอยู่บ่
บ่ ต่อไปเป็นทีมงานของเจ้าพ่อบ่อทองบาดนี้ เพียงยี่ เพียงยี่ เพียงยี่
อันนี้หอบสาแล่นอยู่นี่ครับ
แม่น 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 แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนใหม่เป็นหอบบ่อทอง โอ้ย หยังก่อน ไอ้เจ้าพ่อบ่อทอง เจ้าพ่อนี่ยิ่งใหญ่เลยเจ้าพ่อ
หอบสาแล่น
หอบเสีย ปีนี้หอบเสีย บ่แม่น บ่แม่น ปีนี้บ่ได้หอบหยัง แล้วบ่นี่
เจ้าพ่อ 88 60 แผลเดียว ขอให้ทีมงานจงโชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ
เฮ้ย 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 โอ้ย อ่อนยอด อ่อนยอด อ่อนยอดเว้ย อ่อนยอดจักหน่อย โอ้ย อ่อนยอดจักหน่อย
88 นะครับ
เอ้ย อันดับแรกเอาฮ้อซะก่อนเลย เอ้ย อันดับแรกฮ้อซะก่อน ลากไปลูก ลากไป เออ ลากไป ไปไหน เออ อันดับแรกเฮาฮ้อซะก่อน เฮาฮ้อซะก่อน
เอางานไหมนะครับ สำหรับเจ้าพ่อ 88
โอ้ย ใกล้กับพิษ ไปกับว่าพิษอีก เสื้อนะ
นี่บั้งที่ไหนที่หนึ่ง
กูว่าจานเลยครับ เฮ้ย มาแล้ว
ระบบมันยังติดมากนะครับสำหรับเจ้าพ่อ 88
เอา เผามันแล้ว เผามันแล้ว เอา ลุ้น ลุ้น ลุ้นกัน แต่ว่าอ่อนยอดจักหน่อย อ่อนยอด
มุมละลึด ราคานี่มุมละลึด
บ่ ยอดอ่อน ยอดอ่อน
ราคานี่มุมละลึด มันเสียบ มันดำ
เออ
สิ้นสุดการเผาไหม้ หัวหางสมบูรณ์ดี
เอ้ย
300 เท่าไหร่
เออ
แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น
โอ้ย มันหมันนะ มันขึ้นฐาน ใช่ล่ะ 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 โอ้ย
เอาไอ้บอกก่อนจะเถอะ
เออ
จังหวะนี้
เอา เอา
มีลูกมีเมียใหม่ๆ
เอา ถ้า 1,300 ให้ 10,000 เอา
เอา
เออ
300 ความแล้ว
เออ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ถ้า 1,300 ให้ 10,000 อะ
ถ้า 300 ให้ 10,000 เอา เอา
แพ้บ่เป็น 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 เรานี่แพ้บ่เป็น
เออ เออ
มันขี้ฟ้าขาวๆก่อนที่ปีน้อยๆข้างล่างรองรับไว้
60เนี่ยมุมระลึก60มุมระลึกหมูหมูหมูเบิดหมูเบิด
บางทีโพดฟ้านะครับ
หมูเบิดเอาหมูบานเอาหมูหมูไข่หมูไข่หมูหมู
เจ้าพ่อบ่อ 88นะครับ
หาดี
เจ้าพ่อบ่อ8นะครับ จะมาหาบังขาวแจ้งๆ
ถ้าบั้งนี่
เจ้าพ่อ88
ผ่าน 300เดี๋ยวให้ของขวัญวันแต่งงาน 10,000
หลุดจากกันมาจะเป็นฝาน้ำทะเลหลุดจากฝาน้ำทะเลเป็นขาวกว่านี้ต่ำขึ้นไปนะครับต้องรับไว้ บังไฟจะกระทบของงามพอดีนะงามขาวแจ้งๆน่ะ แต่ละกระทบเข้าไป
แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
ไปถามกันเราเบาอยู่บ่เบาอยู่บ่
มองขาวแจ้งๆคักๆนะครับ
เบาดีบ่เบาดีบ่
พ่นพ่นพ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น
ฮะ
โอ้ยลงมาข้างล่างนี่น้ำยางจะโหลดเด้ออาจารย์สร้างเด้ออย่าจมนี่เด้อบานนี่
โอ้ย
อยู่ตรงกลางเลยนะครับกลางฝ่าขาวแจ้งๆน่ะน้ำหนักไทยเทมาทางหัวเอาหัวเป็นตัวย่างเอาหางเป็นตัวแกว่ง
เอาสถานการณ์เปลี่ยนไป จากมือหนึ่ง
300สักกันเหรอ
จะมีฝ่าดำกว่านี้รองรับไว้นะครับ
เอาแค่ 26,000กับพ่อเขา
มาแม่มาแม่190ผ่านไป
เออ
มองฝ่าดำกว่านี้ไง
โอ้300นี่เบิ้น
มองฝ่าดำกว่านี้ไงนะครับน้ำหนักไทยเทมาทางหัว
สี่เลย ไว้อีกยิ้มมันก็ได้อยู่เนาะ300น่ะ 300นี่ไล่เลย300หาพี่มาหันไล่เลย ฮะแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
มาเถิงมาเถิงมาเถิง
หมูอยู่น้ำอาจารย์
พูดไปเบิ่งน้องเอเอซีแล้วเอซีแล้ว
จะมาจากลุงมาฝ่าข้าม
เบิ่งกันนะ
ที่สูงที่สูงที่สูง
เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ
ทะเลรองรับไว้นะครับ
เบา
ฝ่าข้าม
เบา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 
จะลุดลง
เบาอยู่บ่เบาอยู่บ่
รุ่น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 26
200 305ไป
เอ้า240อีก20วิ
มองฝ่าขาวๆจะเป็นจุดนะครับมองไฟจะลงมากระทบตรงนั้นละ
รุ่นเลข3อยู่บ่
ฝ่าขาว
บ่ถึงละ แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
60กับผ่านไป
ไอ้ เฮ้ย
ฝ่าขาวยังไงครับผมไฟไหลผ่านลงมานะครับ
เบาดิเบาดิ
เอาได้ต้อยรับมาได้เลย
เอาซ้ำนี่กินซ้ำนี่
โอ้ย
ไปไม่สูง
เออคาดบ่ได้เสียเงินหมื่น
ตามลงมา ตึ้ง
280อะไรครับ280 300
แต่พื้นลงไปครับ283คะแนน
เอ้ย
3คะแนน